อ่าสวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ Gift to Kids ก็จะพามารีวิวรถเหล็กกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็จะเป็น Hot Wheels Premium นะครับ Car Culture คันนี้จะอยู่ในแพ็คของ Exotic Envy นะครับ อ่าเป็น Koenigsegg Agera R นี่เป็นคันสปอร์ตสีแดงคันนี้เลยนะครับอ่าในแพ็คนี้จะมี ห้า คันนะครับ คันนี้จะเป็นคันที่ สาม จาก ห้า คันนะครับ นี่ด้านหลังก็จะบอกรายละเอียดต่างๆนะครับ แล้วก็บอกว่า ในคอลเลกชันห้า คันนี้มีรถอะไรบ้างนะครับ นี่เดี๋ยวเรามาแกะดู detail รายละเอียดของเจ้ารถด้านในกันดีกว่าครับ อ่านี่นะครับ นี่ก็จะเป็นเจ้า Koenigsegg Agera R นะครับ เป็นรถซุปเปอร์คาร์สัญชาติสวีเดนนะครับ อ่า Koenigsegg ก็จะเป็นแบรนด์ซุปเปอร์คาร์ไฮเปอร์คาร์อีกแบรนด์หนึ่งนะครับผม มาดู detail ที่ด้านล่างก่อนนะครับด้านล่างคันนี้จะเป็นสีดำด้านมาให้นะครับ เป็นพื้นเหล็ก แล้วก็มี detail ตามนี้นะครับ จะมีความเป็นแบบ มี texture ขีดๆมาให้ด้วยนะครับ นี่ มาดูที่ด้านหน้ากันนะครับ ด้านหน้าคันนี้ก็จะเป็น ไฟหน้าเป็นสติ๊กเกอร์ decal นะครับทำให้เห็น detail แบบว่าดูมีไฟหน้าจริงๆนะครับ แล้วก็ตรงฝากระโปรงก็จะมี เหมือนเป็นแบบช่องระบายอากาศตรงนี้มานะครับ แต้มสีดำมาให้ ตัวรถจะเป็นสีแดงแบบ แดงสดนะครับ แดงสดไม่มีประกายเลยนะครับ อ่าที่กระจกที่กระจกหน้านะครับ ตัวนี้จะเป็นเหมือนแบบดีไซน์เป็นเหมือนแบบโค้ง เหมือนกระจกของเครื่องบินรบอะไรเงี้ยครับ นี่ เป็นแบบว่าโค้งเลยโฉบเฉี่ยวนะครับ อ่ามีกระจกมองข้างมาให้ด้วยคันนี้ อ่าแล้วก็ตรงด้านข้างก็จะมีแบบช่องดักอากาศตรงนี้นะครับ อืม อ่ามาดูที่ด้านท้ายนะครับ อ่าด้านท้ายก็จะมีไฟท้ายเล็กๆสไตล์แบบซุปเปอร์คาร์นะครับ อ่าแล้วก็มีสปอยเลอร์มาให้ด้วยสีแดง สปอยเลอร์ตัวนี้จะเป็นพลาสติกนะครับ อ่าสปอยเลอร์เป็นพลาสติก ยื่นออกมาตรงนี้นะครับ อ่าที่บนหลังคาก็จะมีเหมือนแบบ ช่องกระจกด้วยนะครับ อ่ามาที่ล้อกันบ้างนะครับ อ่าที่ล้อคันนี้จะเป็นล้อยางนะครับ แต่ว่าที่ ลายยางก็จะเป็นเรียบๆนะครับ ไม่ได้มี texture ของลายยางมาให้ แต่ล้อนี่ทำมาได้สวยเลยนะครับ อ่าเป็นแม็กห้าก้านทำเป็นสีดำมาให้ มีแบบ detail ของ ตัวน็อต น็อตล้อด้วยนะครับ อ่า ด้วยความที่เป็นซุปเปอร์คาร์ก็จะแบบ กระจกเตี้ยๆหน่อยนะครับ แต่ด้วยที่ความเป็นกระจกโค้งของคันนี้ก็ทำให้เห็น detail ของ ด้านในอยู่นะครับ นี่ยังยังพอเห็นคอนโซลอยู่ อ่าถ้าเพื่อนๆสนใจเจ้า Koenigsegg Agera R คันนี้นะครับ ก็สามารถเข้าไปดูได้ที่ Facebook Fanpage Gift to Kids หรือว่า ไอ จี Gift to Kids หรือถ้าเพื่อนๆมีคำถามจะสอบถามเพิ่มเติมก็สามารถแอดไลน์ไปสอบถามได้ที่ ไลน์ แอท Gift to Kids นะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบ คลิปแกะกล่องรีวิวรถแบบนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจ แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไปด้วยนะครับ ถ้าเรามีรถคันใหม่มารีวิวจะได้ไม่พลาดกันนะครับ สำหรับวันนี้ Gift to Kids ต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ